สวัสดีค่ะเดี๋ยวดี Motor Field ค่ะ
แซม MF ครับ
วันนี้นะคะขออนุญาตลูกค้านะคะ มารีวิวเรือที่อยู่ด้านหลังเรานะคะ เป็นเรือ yacht นะคะ ยี่ห้อ Regal 36XO ค่ะ
ครับ
ซึ่งเรือลำนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่โดยประมาณ 39 ฟุตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลำนี้เนี่ยเป็นเรือ yacht ที่เหมือนสามารถที่จะไปด้วยกันในครอบครัวได้นะคะ แล้วก็ออปชันข้างในเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยค่ะ
ใช่ครับ ต้องบอกก่อนครับว่า 36XO นะครับ หรือ 36GC ซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
Regal เนี่ยเพิ่งเปิดตัวออกมาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เป็น New Gen นะครับของเรือ yacht เราเรียกมันว่าเป็น Day Yacht นะครับ
ค่ะ
หรือจะค้างคืนก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่ามีห้องนอนมี
ค่ะ
Facility ที่ครบนะครับ โดยลำนี้เนี่ยทำออกมาเป็น New Gen นะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้อเนกประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะใช้แม่น้ำใช้ทะเลนะครับ เป็นไซส์ที่เหมาะสม ดูแลกันเองได้ สามารถไปแบบครอบครัวได้ครับผม
ค่ะ โดยลำนี้นะคะพี่แซมก็ใส่ออปชันมาแน่นเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ทุกอย่างนะคะ ถือว่าใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวออปชันนะคะต่างๆ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมกันค่ะ
ได้ครับ
สำหรับ Regal 36 นะคะ Regal ก็ทำออกมา 2 รุ่นด้วยกันนะคะ ก็คือ 36XO คือรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ 36GC นะคะสำหรับ 36GC นะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น inboard นะคะสำหรับลำนี้นะคะ เครื่องยนต์ outboard Yamaha มา 2 ตัวนะคะ V8 8 สูบนะคะ 425 แรงม้า 2 เครื่องก็ 850 แรงม้า ซึ่งลำนี้เนี่ยถือว่าทำความเร็วได้ดีเลยใช่ไหมคะพี่แซม
ใช่ครับ อย่างตัว 850 แรงม้า 36XO ตัวเนี้ยนะครับ สามารถทำความเร็วได้ถึง 52 ไมล์ต่อชั่วโมง ที่เราเลือกตัว XO มาเนี่ย ข้อลักษณะเด่นมันคือเครื่องนะ เครื่อง outboard ตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่สุด
ใช่
และใหญ่สุดของ Yamaha Marine นะครับผม
ค่ะ ใช่
ซึ่งเครื่องทั้งหมดนะครับ operate ด้วยไฟฟ้า สามารถเข้าน้ำตื้นได้
อืม
เหมาะกับ environment ของบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นทะเล แม่น้ำ หรือว่าจอดในมารีนา
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเครื่องเนี่ยสามารถยกได้สูงสุดนะครับ
ใช่ นั่นก็คือเครื่องดีของ
ใช่
outboard เลยนะคะ
ใช่ใช่ทำให้ตัวหางหรือตัวใบพัดเนี่ยเข้าไปที่ตื้นได้ จอดในที่ตื้นได้หรือเกยหาดได้
ถือว่าค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ outboard ขึ้นมาด้านท้ายเรือกันแล้วนะคะสำหรับท้ายเรือนะคะแพลตฟอร์มข้างๆมีขนาดที่กว้างเลยค่ะโดยโอบล้อมข้างตัวเครื่องด้วยนะคะทำให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆด้านท้ายเรือได้โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าเกะกะในเครื่องยนต์ที่เป็น outboard เลยค่ะสำหรับด้านท้ายเรือตรงนี้นะคะก็จะมีเตียงนะคะขนาดใหญ่เลยนะคะซึ่งสามารถปรับได้หลายแบบด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ sunbed ก็คือสามารถนอนราบ
อืม ใช่ครับ
อาบแดดได้แล้วก็สามารถปรับเป็นพนักพิงขึ้นมาได้อีกด้วยค่ะ
ครับ
โดยพนักพิงนะคะ สามารถที่จะปรับได้หลายระดับนะคะ
ได้หลายระดับ
จะพนักพิงหันทางนี้นะคะ เพื่อมองไปด้านหลังนะคะ หรือว่าจะปรับพนักพิงเนี่ยเพื่อหันเข้าไปด้านในตัวเรือได้ด้วย และที่สำคัญเบาะตรงนี้นะ สามารถเดินหน้าถอยหลังด้วยระบบไฟฟ้า เพื่อเพิ่มพื้นที่ด้านท้ายเรือ หรือว่าเพิ่มพื้นที่ด้านในเรือได้อีกด้วยค่ะ ท้ายเรือตรงนี้นะคะ โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น inboard นะคะ เครื่องยนต์จะถูกเก็บในห้องนี้นะคะ แต่ว่าลำนี้เนี่ยเป็น XO เครื่องยนต์เป็น outboard นะคะ จึงทำให้ห้องที่อยู่ด้านในนี้เนี่ยเป็นห้องเก็บของที่เป็นอเนกประสงค์นะคะ เป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย พื้นที่เยอะมากๆเลยนะคะพี่แซมเก็บของได้อีกเพียบเลยค่ะ
ใช่ ครับเราจะไล่กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างในห้องนี้นะครับเนี่ยเริ่มจากด้านขวาสุดนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็น black tank นะครับ เอาไว้เก็บของเสียที่ออกจากชักโครกนะครับซึ่งเวลาเราออกไปไกลๆในทะเลเนี่ยเราก็สามารถปั๊มของเสียทิ้งออกมาในน้ำได้เลยแล้วก็ตัวสีเขียวๆเนี่ยเป็นตัวชาร์จนะครับ
ของเสียในเรือ อ๋อค่ะ
เป็น charger เพื่อชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
โดยที่แผง service คัตเอาต์ต่างๆ พวกฟิวส์ต่างๆเนี่ยคือแผงสีดำนี้มันทำออกมาเพื่อให้ดูแลง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คืออเมริกาเนี่ย เขาน้อยมากที่จะใช้กัปตันเจ้าของเรือดูแลเรือเองล้างเอง สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเรืออเมริกาหรือว่าแบรนด์พรีเมียมอย่าง Regal นะครับทำทุกอย่างออกมาเพื่อให้ได้
ค่ะ
service ได้ง่ายที่สุด นี่คือตัวเด่นตัวต่อไปคืออะไรครับหนูดี
ตัวนี้เป็น Sea Keeper นะคะ ถือว่าเป็นตัวชูโรงสำหรับลำนี้เลยนะคะสำหรับ Sea Keeper นะคะ ก็จะเป็น option นะคะ เอาไว้สำหรับกันเรือโคลงซึ่งสามารถใช้งานได้จริง โดยปกติเราออกไปที่ทะเลอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีคลื่นนะคะ โดยลำนี้นะคะ ถ้าเปิด option ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย จะทำให้เรือเนี่ยสามารถรักษา balance นะคะ
ตัวนี้คือ Sea Keeper เวอร์ชัน3นะครับ Sea Keeper เวอร์ชัน3ทำออกมาเพื่อ
อืม
match กับเรือไซส์นี้นะครับ น้ำหนักประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งยืนยันได้เลยนะครับว่าออกไปกลางทะเลเจอคลื่นเจออะไรตัวนี้ช่วยได้แน่นอนครับ
กล่องสีดำๆสองกล่องนี่อะไรอะคะพี่แซมใหญ่มาก
คือมันคือกล่องแบตเตอรี่โดยแบตเตอรี่เนี่ยหรือว่าไฟ DC เนี่ยมัน run หลาย ๆ อย่างบนเรือ ไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หลาย
ค่ะ
ๆ อย่างแสงสว่างทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าตัวที่สำคัญในการ run อุปกรณ์ไฟฟ้าหลักก็คือตัวสีแดงนี้
อ๋อ พวกแอร์อะไรใช่ไหมคะที่จะต้องใช้เครื่อง gen
ถูกต้องครับนี่คือเครื่องใช่ครับนี่คือเครื่องปั่นไฟสำหรับ marine โดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
โดยปั่นไฟออกมา 220 โวลต์นะครับในการ run Sea Keeper
ค่ะ
นะครับในการ run ตัวไมโครเวฟ
ค่ะ
ในการ run หลักๆ คือแอร์
ค่ะ ขึ้นมาที่ห้อง cabin ตรงนี้แล้วนะคะ เปิดแอร์แล้วเย็นมากๆเลยค่ะสำหรับเรือลำนี้เนี่ยหนูดีมองว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถใช้เรือในได้หลายรูปแบบนะคะ
ในประสงค์
แบบบางวันนะคะที่ลูกค้ารู้สึกว่าอยากจะรับลมนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดกระจกนะคะ แล้วก็ซันรูฟที่เปิดด้วยระบบไฟฟ้าด้วย แล้วก็สามารถเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ให้กว้างขึ้นโดยการที่เปิดห้องกระจกตรงนี้นะคะ คือ glass cockpit ตรงนี้เนี่ยออกไปค่อนข้างกว้างเลยนะคะ รวมถึงกระจกตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปรับขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้านะคะ เพื่อให้ห้องโดยสารตรงนี้ดูกว้าง มีพื้นที่กว้างไปจนถึงด้านท้ายเรือเลยค่ะ ก็สามารถที่จะเปิดรับลมได้ แต่ถ้าบางวันนะคะ รู้สึกว่าอยากจะให้เป็นแอร์นะคะ อากาศร้อนนะคะ อยากเปิดแอร์ในห้อง cockpit ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเลื่อนกระจกปิดได้ หรือว่านะคะเพิ่มพื้นที่ข้างหลังตรงนี้โดยนะคะ คลุมผ้าใบนะคะ ล้อมรอบตรงนี้ปิดได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไปจนถึงตรงท้ายเบาะตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ อย่างแรกก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดออกมานะคะ แล้วก็เป็นเตาระบบไฟฟ้าได้นะคะ ตรงนี้นะคะเปิดขึ้นมาจะเป็นซิงค์น้ำจืดนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นถังขยะนะคะ ในห้องนี้นะคะก็จะมีทีวีมาให้ด้วย 1 ตัวนะคะสำหรับลูกค้าที่บางทีไม่ได้ดูทีวีอยากมองดูวิวข้างนอกนะคะ ก็สามารถเก็บทีวีขึ้นไปได้นะคะ ด้วยระบบไฟฟ้าทำให้ตรงนี้รู้สึกว่าโล่งขึ้นกว้างขึ้นด้วยอีกค่ะ เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่เก็บของลิ้นชักนะคะ ที่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็พวกแผงควบคุมต่างๆ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ จะมีมาด้วยกันทั้งหมด 2 ตู้ค่ะ โซฟาที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะทานข้าว ซึ่งโต๊ะทานข้าวตรงนี้นะคะ
อืม
สามารถที่จะโยกมาอยู่ตรงนี้ หรือว่าไปไว้ตรงห้องด้านหลังก็ได้นะคะ สามารถย้ายตำแหน่งได้นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ สามารถที่จะปรับตำแหน่งนะคะ รวมถึงสามารถปรับระดับความสูงขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้าด้วยสำหรับเบาะตัวนี้ ใต้เบาะต่างๆนะคะ ก็สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ที่จะไว้สำหรับเก็บพวกโต๊ะนะคะ ขาโต๊ะได้นะคะ แล้วก็ใต้เบาะตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดได้ค่ะสำหรับตรงช่วงที่เป็นคอนโซลคนขับเนี่ยถูกออกแบบมาด้วยหนังนะคะ ที่เป็นสีครีมแล้วก็สีดำเพื่อเพิ่มความ luxury ให้กับตัวเรือนะคะ โดยตรงนี้ที่เห็นเลยนะคะ จะเป็นจอขนาดใหญ่นะคะ จากการมินนะคะ แล้วก็ เล่นไฟ LED ขอบสีน้ำเงินนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับลำนี้ด้วยค่ะ ลำนี้นะคะค่อนข้างที่จะมี option แน่นมาก รวมถึงปุ่มคอนโซลต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวให้พี่แซมลองไล่ดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะคร่าวๆค่ะ
ครับผมเราเริ่มจากด้านหลังพี่เลยนะครับ
ค่ะ
ด้านหลังคือเป็นเบาะของกัปตันนะครับซึ่งไซส์เนี่ยสามารถนั่งได้
ค่ะ
2 คน
อืม
อย่างสมมติเราไปพร้อมลูกเนี่ยครับลูกก็นั่งข้างได้นะครับก็คืออันนี้สำหรับยืนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สำหรับนั่งนะครับผม
ค่ะ
โดยที่แพลตฟอร์มสำหรับคนไซส์เอเชียนะครับก็เสริมขึ้นมาได้เพื่อให้เราตัวสูงแล้วก็ visibility ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ โดยเบาะตัวนี้เนี่ยสามารถเลื่อนหน้าถอยหลังไฟฟ้าได้นะครับ โดยปุ่มที่อยู่ด้านหน้านะครับ
แค่ปุ่มเดียวเลยนะคะ
ถูกต้องครับเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับ
อ่า
ตรงนี้นะครับมีแอร์ไว้ข้างๆนะครับ เป็นไฟ AC นะครับ ตรงนี้นะครับมีอยู่ 2 ปลั๊กนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรามาทางด้านขวานะครับผม ที่ชาร์จโทรศัพท์ wireless นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือตัว trim tab นะครับ ซึ่ง trim tab เนี่ยทำหน้าที่ปรับ balance ของเรือนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหัวกดหัวเชิด เอียงซ้ายเอียงขวา ซึ่งเป็นระบบ auto ด้วยนะครับอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
คือระบบจอยสติ๊กของ
ค่ะ
Yamaha นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง สามารถเข้าจอดได้โดยง่ายนะครับเหมือนเล่นเกม บิดซ้าย บิดขวาเดินหน้าถอยหลังหรือว่าหมุนเรือนะครับผมสามารถ hold position ได้ เราอยู่ตรงไหนเราต้องการอยู่ตรงนั้นเพื่อต้องการบอกตำแหน่ง หรือต้องการเดินไปผูกทุ่งผูกทุ่นกลัวเรือจะไหลเพราะกระแสน้ำแรงเราก็กดปุ่มได้เรือจะอยู่กับที่
ค่ะ อ๋อก็คือเหมือนว่าหยุดอยู่กับที่คล้ายๆว่าเหมือนเราทิ้งสมอใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องแต่เราเป็นสมอที่มันเป็นไฟฟ้า โดยที่ไม่ต้องโยนสมอจริง
อ๋อ ค่ะ
นะครับเลื่อนมาทางขวามือตัวนี้ก็เป็นรีโมทไฟฟ้าของทางเครื่อง Yamaha นะครับ 425 คู่ V8 ของเรานะครับผมลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผมพวงมาลัยนะครับ ปรับลงก่อนเพื่อให้กล้องได้เห็นได้ชัดนะครับ ตรงนี้เป็น VHF นะครับ เป็นวิทยุสื่อสารของเรือนะครับผมของ Garmin นะครับ ให้มา พร้อมนะครับ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มแล้ว หน้าจอนะครับ หน้าจอให้มา 16 นิ้วจำนวน 2 จอ ควบคุมทุกอย่างบนเรือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ ระบบไฟฟ้า นี่คือรีโมทนะครับ จริงๆแล้วรีโมทตัวนี้ให้มาสำหรับคนที่ ใช้งานคนเดียว เราไม่มีคนมากดปุ่มให้กดอะไรให้เราเดินไปหัวเรือ
เป็นรีโมท สมอไฟฟ้า
สมอไฟฟ้าเราไปใช่
เพราะว่าลำนี้นะคะเป็น option ที่เราใส่สมอไฟฟ้าเข้ามา โดยสามารถที่จะควบคุมได้จากรีโมทตรงนี้นะคะ
ใช่
หรือว่าจะควบคุมที่ตรงสมอด้านหน้าหัวเรือก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะคะแล้วอันนี้คืออะไรคะพี่แซม
อันนี้จริงๆ มันเป็น safety security สำหรับเครื่อง Yamaha เราไม่ได้ทำเหมือนรถยนต์เลย เรากดล็อก
ค่ะ กดล็อกเครื่องอ๋อ
ปิด คนอื่นมาบิดเครื่องมาติดเครื่องติดไม่ได้
อ
เราถือ๋รีโมทไปเหมือนรถยนต์
อ ค่ะ
พอเราเข้ามาพวกเราก็กด unlock
อ่าค่ะ
เพื่อจะติดเครื่อง
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นระบบ safety ของ Yamaha ที่เป็นระบบรุ่นใหม่ของเครื่อง 425 V8 ครับผม
อ่าค่ะ
มาดูตรงสวิตช์แผงคอนโซลนิดนึงนะครับทำมาได้พรีเมียมมากแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ
ค่ะ
โดยที่ตรงนี้นะครับที่เมื่อกี้แจ้งไปก็คือว่าเบาะสามารถเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับ ตรงนี้เป็น sunroof นะครับ sunroof ด้านบนเป็นไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นการควบคุมสมอนะครับ สมอเนี่ยมี safety อีกปุ่มหนึ่งก็คือตรงนี้เราต้องโยกแล้วก็กดปุ๊บเพื่อจะให้สมอใช้งานได้
ค่ะ
อันนี้เป็นแตรนะครับผม
ค่ะ
ลงมาด้านล่างนะครับ ไฟนะครับ ไฟสัญญาณความปลอดภัยต่างๆนะครับ ระบบปั๊มน้ำจืดนะครับ ระบบปั๊มน้ำออกจากตัวเรือด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ
ระบายความร้อน
ระบายความร้อนใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นไฟด้านในทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็น dimmer นะครับ เวลาเราขับตอนกลางคืนเนี่ยบางทีไฟพวกนี้แยงตา เราสามารถ dim ได้
อ๋ออ๋อ ดิมให้มันปรับให้มันลดแสงนะคะ
ใช่ลดแสง อันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่กระจกด้านหน้านะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเครื่องเสียง
เราโหใส่มาแน่นอัปเกรดมา
ใช่ รีโมทตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเราสามารถ ควบคุมตรงนี้ก็ได้ หรือเราสามารถควบคุมผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
ใช่
หน้าจอตัว
โดยแผงควบคุมเนี้ยก็จะมีที่ตรงห้องนี้ด้วย แล้วก็ตรงด้านท้ายเรือด้วยนะคะ
ด้านหลังก็มี
เพราะว่าลำนี้เนี่ยมีลำโพงรอบลำเลย
หลายจุด รอบลำ
บางทีเผื่อบางทีเราอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ก็สามารถปรับเพลงได้นะคะ ปรับ volume ได้จากแทบจะทุกตำแหน่งของบนเรือนี้เลยค่ะ
ใช่ ใช่จริง ๆ แล้วเรือลำเนี้ยนะครับตอนที่ทาง Motor Field ติด option มาเนี่ย เราใส่ option ค่อนข้างครบ โดยที่เราเอาประสบการณ์ของคนเล่นเรือมากว่า 20 ปีเนี่ย มาใส่ไว้ในลำนี้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงที่ต้องอัปเกรดมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ระบบ Seakeeper นะครับระบบเครื่องปั่นไฟ ระบบ shore power ทุกอย่างทำมาเพื่อเมืองไทย อย่างยามาฮ่าตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องใช้กุญแจปิดละ ทุกอย่างใช้กับการกดปุ่มเพื่อสตาร์ทเครื่องทั้งหมด
ถึงเรือลำนี้นะคะ จะเป็นเรือที่มีห้องนอนห้องแอร์นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าเป็นเรือที่สามารถเดินได้รอบลำแล้วก็สามารถเดินไปด้านหน้าหัวเรือได้อย่างง่ายด้วยค่ะ ข้างหน้าหัวเรือใหญ่มากๆพี่แซม โดยปกติเนี่ยที่เคยขายเนี่ยเรือรุ่นเก่าๆอะค่ะ
ใช่
เรือที่มีห้องนอนอยู่ด้านหน้าหัวเรือเนี่ย ด้านบนหัวเรือเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เลย เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟเบอร์ล้วนๆนะคะ แต่ว่าสำหรับลำนี้เนี่ยออกแบบมาให้มีเบาะ อาบแดดนั่งรับลมได้อยู่ด้านหน้าหัวเรือได้ด้วย และที่สำคัญเนี่ยเบาะเนี่ยสามารถปรับ step ได้ด้วยใช่ไหมคะพี่แซม
ใช่ครับเนี่ยเรายกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถวางได้เลย คืออย่างที่หนูดีบอกนะครับ มันเป็น New Gen ของเรือสมัยนี้นะครับ ที่มันเป็นระบบเดินผ่าขึ้นมาจาก cockpit นะครับ โดยที่วันที่อากาศดีอะเนาะ
ใช
หรือ่ว่าพระอาทิตย์ตกริมแม่น้ำเจ้าพระยา เราต้องการแบบออกมานั่งรับลม
ค่ะ
หรือว่าวันที่ทะเลน้ำเรียบ แล้วก็ไม่มีแดด
ค่ะ
เราก็อยากออกมานั่งรับลมด้านหน้านะครับ
ใช่
ตรงนี้ทำได้ดีมาก
ค่ะค่ะ
โดยไม่ได้เสียพื้นที่อะไรเลย
ถือว่าโอเคออกแบบมาดีมากๆเลยนะคะสำหรับ
ครับผม
36xO นี้ค่ะ
ใช่และที่เราเห็นนี่ด้านบน
ใช่ ก็จะเป็นม่านนะคะเอาไว้สำหรับบังแดดนะคะ ก็สามารถที่จะพับเก็บได้อย่างง่ายนะคะ ติดตั้งเองก็ง่ายด้วยนะคะหัวค่ะ
ใช่ อันที่เราเห็นเนี่ยวัสดุมันเนี่ย จริงๆแล้วเห็นมันเป็นรูๆๆนะ แต่ว่าเวลาเราเจอแดดเจออะไรเนี่ย มันกรอง UV
กรองแสงได้ดี
ใช่ แล้วก็กรองความร้อนได้ดีมาก ด้านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมันให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วนะครับลำโพง ห้องเก็บสมอด้านหน้า ห้องเก็บของด้านหน้า จริงๆแล้วทุกที่มีที่เก็บของหมดนะครับไฟทางเดิน
อืม ค่ะ
ก็มีมาให้ครบครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านล่างกันดีกว่านะคะ ห้อง cabin ที่มีห้องนอนนะคะข้างในก็
ครับ โอ
ตกแต่งด้วยโอ้โหสวยงามค่ะ
้
เข้ามาอย่างแรกก่อนเลยนะคะ ที่เห็นก็จะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ โดยสามารถเดินได้รอบเตียงเลยนะคะพี่แซม
อืมครับ
แล้วก็มีไฟตกแต่งนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็โคมไฟ นะคะที่หัวเตียงนะคะแล้วก็ด้านซ้ายและขวานะคะก็จะมี
อืม อืม
USB
อืมฝั่งนี้ก็มีใช่ครับ
ปลั๊กนะคะ เอาไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนู้นนะคะ เป็นอะไรคะพี่แซม
เป็นช่องเก็บของนะครับ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้เป็นช่องแอร์นะครับ
แล้วตรงนี้ถัดมาเป็นตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะ
เสื้อผ้าใช่ครับ
ค่ะโอ้ยเก็บของได้เยอะเลยนะคะ
นี่ ใช่ครับ
แล้วก็ตรงปลายเตียงนะคะ เราก็
อืม
มีนะคะลิ้นชักนะคะ สามารถเก็บของได้ด้วยค่ะ
อืม
ใต้เตียงตรงนี้นะคะ ก็มีที่เก็บของอีกใหญ่มากๆเลยค่ะ สามารถเก็บของเพิ่มเติมได้ตรงใต้เตียงนี้อีกนะคะ และห้องนอนข้างล่างนี้นะคะ ก็มีทีวีเพิ่มอีก1ตัวค่ะ ขาดไปได้เลยนะคะสำหรับเรือนะคะ นั่นก็คือห้องน้ำค่ะ โดยลำนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำและก็ห้องอาบน้ำด้วยค่ะ ขนาดค่อนข้างกว้างแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตกแต่งภายในมาได้สวยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เป็นกระเบื้องนะคะ เคาน์เตอร์ หรือว่าผนังที่บุมาต่างๆนะคะเริ่มอย่างแรกก่อนเลยนะคะสำหรับที่แขวนเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีตะขอเกี่ยวนะคะ แล้วก็พวกสวิตช์ไฟต่างๆ แล้วก็ปลั๊กเอาไว้สำหรับบางทีเสียบไดร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างมือ ช่องเก็บของมาเยอะค่ะ สามารถเปิดได้นะคะ พูดถึงห้องอาบน้ำกันนะคะ ห้องอาบน้ำเนี่ยก็จะรวมกันกับชักโครกนะคะ บางที เราเข้าห้องน้ำนะคะ ก็จะมีชักโครกที่เป็นระบบไฟฟ้า แล้วก็ถ้าบางทีจะอาบน้ำนะคะ เราก็ปิดตรงนี้ลงมานะคะ เพื่อปิดชักโครก ที่อาบน้ำนะคะ ก็จะเป็น rain shower นะคะ สามารถยืนอาบน้ำได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีฉากกั้นนะคะ เพื่อกันห้องน้ำนะคะ เพื่อเป็นโซนเปียกโซนแห้งด้วยค่ะสำหรับฝั่งนี้นะคะก็จะมีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เปิดออกมาตรงนี้นะคะ จะเป็นแผงควบคุมต่างๆนะคะ แล้วก็ถัดไปตรงนี้นะคะ
ตัวด้านบนนะครับจะเป็นตัวควบคุมเป็นตัว Sea Keeper นะครับซึ่งบอก องศาของการเอียงเรือนะครับ ชั่วโมงที่ต้องใช้หน้าจอ service ต่างๆ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี่ก็คือตัวควบคุมแอร์
ค่ะ ค่ะ
ของตัวห้อง cabin ด้านล่างนะครับ ซึ่งจะแยกกับตัวด้านบน
อ๋อค่ะ ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ สามารถเข้ามานอนได้อีกหลายคนเลยนะคะ แล้วก็มีพวกระบบไฟปลั๊กต่างๆ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ด้วย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนู้นเป็นม่านบังแดดใช่ไหมคะพี่แซม
ถูกต้องครับ ซึ่งม่านบังแดดเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถเห็นด้านนอกนะครับ
ก็
ทั้งสองฝั่งนะครับ
ค่ะ
โดยที่ เรามองเห็นทะเลด้านนอกเลย รู้สึกไม่อึดอัด
อ๋อ
แต่ถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวเราก็แค่ดึงม่านลงมา
ค่ะ นอกจากพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นโซฟานอนแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเสริมเบาะนะคะ ให้พื้นที่ตรงนี้เต็มได้ด้วยนะคะ
อืม
โดยถูกเก็บไว้ตรงใต้นี้ค่ะ
อืม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเดินชมเรือแล้วก็รีวิว option แน่นๆของเรือลำนี้ค่ะ Regal 36xo ถือเป็นเรือที่อเนกประสงค์มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะลำนี้นะคะออกแบบมาทำให้เราเนี่ยสามารถรับอารมณ์การเล่นเรือที่มากกว่าเรือแบบเดิมๆขึ้นเยอะเลย โดยทุกพื้นที่ส่วนของเรือนะคะ เราได้ใช้ประโยชน์กับมันจริงๆนะคะ และเรือนี้นะคะสามารถขึ้นเทรลเลอร์ได้นะคะ หมายความว่าสามารถที่จะจอดบนบกได้นั่นเองทำให้ save ค่าจอดเรือในน้ำไปได้เยอะเลยค่ะ เรือก็ไม่ต้องถูกจอดแช่ในน้ำค่าใช้จ่ายในการดูแลเรือก็จะน้อยลงไปด้วย อย่างที่บอกนะคะ จากประสบการณ์ขายเรือของ Motor Field เราเกือบ 20 ปีทำให้เราเลือก option ที่มั่นใจแล้วว่าเหมาะสมกับประเทศไทย และก็ไลฟ์สไตล์ของเราแน่นอนค่ะลำนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการใด ๆ ทั้งปวงนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเข้าชมเรือจริงนะคะ ก็ติดต่อหนูดีได้นะคะที่ 0864167817 นะคะ เรือเนี่ยอยู่ที่พระราม 2 มหาชัยนะคะ วันนี้คลิปยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าอัดความรู้ให้แน่น ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูดีด้วยนะคะ